สีนี้เป็น Limited Edition นะคะ ที่จะมาเฉพาะล็อตสาม ยันนะเศรษฐีนะคะ จะมีเพียงแค่ หนึ่งร้อย ใบเท่านั้นนะคะ เป็นสีที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเสี่ยงเลข เสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงการพนันต่างๆ เพราะว่าสีม่วงเนี่ยจะเป็นสีที่เหมาะสำหรับคนมีความลึกลับนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใบนี้เป็นม่วงเมทัลลิกด้วยนะคะ มีความหายากมากเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราจะมีโลโก้ดูดซับนะคะของแบรนด์ให้อยู่แล้ว ซึ่งมีความหมายว่าดวงตาจะเสาะหาทรัพย์สายน้ำ ตรงนี้เป็นสายน้ำด้วยกันทั้งหมด หก เส้นนะคะ จะพัดปกพาทรัพย์เข้ามาในนี้ให้อิ่มเอมนะคะ มีสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมในการดึงดูดโชคลาภ มีดวงตาสวรรค์ในการไปเสาะหาขุมทรัพย์นั่นเองนะคะ เป็นโลโก้ชุบทอง สิบแปด เค แล้วก็เป็นกระดุมนะคะ แปะลงไปแบบนี้นะคะ จะดูดกันนะคะ เป็นแม่เหล็กนะคะอย่างดี ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็น ยันนะเศรษฐีค่ะนะคะ ซึ่งให้ผู้ที่บูชากระเป๋าสตางค์ใบนี้ไป เปลี่ยนกระเป๋าใบนี้ไป ครอบครองใบนี้ไปเนี่ย มีฐานะเปลี่ยนไปนะคะ ตามชื่อยัน แล้วก็จะประกบด้วยสี่ด้านจตุรทิศที่เป็น infinity ฉะนั้นเมื่อคุณได้ปรับเปลี่ยนฐานะมีเงินเข้ามาในนี้แล้วนะคะ ก็จะได้เข้ามาแบบอย่างไม่มีจำกัดไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ส่วนนะคะซิปในรูปตัว U นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีความหมายเวลาที่คุณรูดซิปเปิดปิดนะคะ เวลาที่เอาเงินเข้านะคะ เอาเงินออกนะคะ ก็ให้ไปดูดมาอีกนะคะ ไปดูดพักดูดพวกดูดพวกพ้องนะคะ ในแบงค์เทาๆนะคะ ในนี้เข้ามาอีกนั่นเองนะคะ สีด้านนอกนะคะ จะเป็นสีที่เสริมในเรื่องของมูละนะคะ ในการดูดเงินนะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยเป็นใบ limited edition พิเศษนะคะ ฉะนั้นเราจะทำสีมาที่วางไว้เป็นดูดเงิน ดูดเงิน หรือว่าถ้าตามวันเกิดบางคนใช้สีนี้ก็อาจจะเป็นโชคลาภ โชคลาภนะคะ แบบนี้ แล้วก็ช่องด้านในนะคะ เป็นสีที่เสริมในเรื่องของเอ่อมนตรีการงานผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ ความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของอาชีพต่างๆนะคะ อันนี้ให้ไปเช็คนะคะกับแอดมินอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตามแต่ละวันเกิดเนี่ยอาจจะใช้ใบนี้นะคะ แล้วก็มีความหมายนะคะที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับช่องบัตร จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ แปด ช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องที่ใส่ บัตร แยกลงไปได้อีก สอง ช่องตรงนี้ รวมถึงช่องตรงนี้นะคะ ได้อีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ด้านในใส่บัตรที่ไม่พาเงินออกนะคะ ด้านในจะเป็นสีทองนะคะ ทองเงาๆนะคะ เมทัลลิกนะคะ ตรงนี้ใส่บัตรที่พาเงินออก เช่นบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต บัตรอะไรที่เราต้องหยิบจับบ่อยๆ แต่ว่าบัตรด้านในจะเป็นบัตรที่ไม่พาเงินออก เป็นบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นบัญชีที่คุณเอาไว้ใช้เก็บเงินนะคะ ไม่ไปรบกวนการเงิน ไม่ดึง ไม่ถูกหยิบออกบ่อยๆนะคะ ช่องนี้ใส่แบงค์ขวัญถุง เหรียญ เหรียญเครื่องรางได้นะคะ ที่ตรงกับตัวยันนะคะของเรานะคะ ตรงนี้นั่นเองค่ะ